ครับก็เชิญคณะกรรมการนะครับนั่งในที่ วันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับนำฟ่อนฟางนะครับซึ่งเป็น อาหารของวัวนะครับก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นวิถีชาวบ้านนะครับเพื่อจะเก็บต้นกล้าข้าวนะครับต้นข้าวนะครับที่ เสื่อมสภาพแล้วนะครับหรือว่าเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับนำมาอัดเป็นก้อนเป็นแท่งเอาไว้นะครับในยามที่ หน้าแล้งนะครับก็จะนำหญ้านี้ฟางนี้นะครับให้กับวัวที่เราเลี้ยงอยู่นะครับก็เป็นวิถีชาวบ้าน อีกอย่างหนึ่งของชาวเพชรบุรีนะครับก็วันนี้ทางโรงเรียนวัดต้นสนนะครับ บุญมีโชติวิทยาครับก็ นำมา บริการนะครับนำมาบริการครับก็ด้วยไอเดียนะครับด้วยไอเดียนะครับให้เข้ากับคอนเซ็ปต์แล้วครับว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่เน้นหรูหราครับนะครับเน้นคุณค่าแล้วก็เน้น ปรัชญาของชาวบ้านนะครับโดยเดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงของเรานะครับ ไม่ทราบว่าพร้อมหรือยังครับสำหรับชุดบาสโลบตัวน้อยๆนะครับ วันนี้จะโชว์ผลงานพร้อมกับนะครับเพลง สาวเพชรบุรีนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าบ่งบอกตัวตนของชาวเพชรบุรีและก็สถานที่ต่างๆของชาวเพชรบุรีได้เป็นอย่างดีนะครับก็ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กชุดนี้หน่อยครับ
ชะอำเอวบางยิ้มของนางช่างสวยกะไร สวยขาดบาดใจ มองที่ไรหลงรักคนดี
นั่นแก่งกระจานส่งยิ้มหวานชื่นใจทุกทีร้อยวันพันปีก็จะมีอย่างนี้เรื่อยไป บัลลาตากลมเขานิยมยิ้มน้อยยิ้มใหญ
เห็นแล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลย
ยืนตรงลงมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรี คืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
ถ้ายางรำไปส่งยิ้มไปจังสวยแจ่ม
เอานั่นบ้านแหลมก็สวยทะเลมเหมือนกัน
ขนมหม้อแกงหน้าแดงแดงช่างหวานมัน
ตาลตะโนดบ้านฉันเอาแข่งวัวลานก็มีตาลตะโนดบ้านฉันเอาแข่งวัวลานก็มี เมืองคนใจเด็ดแกร่งดังเพชรชั้นดี
รำวงคืนนี้เพชรบุรีสุขใจ น้องอย่าปล้องก็ไม่เป็นสองรองใคร
เขาย้อยหน้าใสเมืองเพชรก็ใจมากมี
คำขวัญบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดี
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
จะฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจเอาฟังอีกทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
ฟัง อีกทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม ร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ต้นตาลยืนตรงน้องมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆที่น่ารักนะครับในชุดนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราชม การแสดงจากน้องๆหนูๆนะครับ